เอาเลยครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงนายนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ใน map Fisch นะครับคุณดูนะ แล้ววันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการฟาร์มนะครับฟาร์มเลเวลนะจากเลเวล25เนี่ยจนถึง 1,000 นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่าใช้เบ็ดอะไรฟาร์มยังไง แล้วก็มีวิธียังไงบ้างในการฟาร์มโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยคือปล่อยให้มันฟาร์ม 24 ชั่วโมงเลยโดยที่แบบว่าเราปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตปิดอะไรก็ปิดไปแต่อย่าปิดเกมแค่นั้นพอเป็นว่านะครับวิธีที่ผมว่ามาเนี่ยมันจะทำยังไงนะครับคลิปนี้ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 20 ไลค์ด้วยนะครับโอเคอย่างแรกเลยคือคุณต้องมีเลเวลขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่เลเวล 25 นะครับเพราะว่าเลเวล 25 เนี่ยจะสามารถ trade ของได้ด้วยแล้วก็ปลดล็อกอควาเรียมด้านขวาบนตรงนี้เลยพอเราปลดล็อกเลเวลเสร็จใช่ไหมให้เราไปหาปลามาครับคุณดูก็ไปหาตามกรงตามกลุ่มก็ได้เน้นปลาที่ให้เลเวลนะครับตัวไหนให้เลเวลเยอะๆเอาตัวนั้นมาใช้เลยเนี่ยอย่างเช่นแบบตัวนี้นะครับน่าจะเป็นดวงจันทร์มั้งเนี่ยอันนี้ให้อยู่ที่ 200,000 XP ต่อชั่วโมงนะถือว่าเยอะมาก stat โดยรวมของผมเนี่ยถ้าออนไลน์ 1 ชั่วโมงใช่ไหมผมจะได้อยู่ที่ 1,900,000 เหรียญนะครับแล้วก็จะได้ XP อยู่ที่ 674,000 XP นะครับถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะเอาเป็นว่าให้หาปลามาใส่ไว้ก่อนนะครับอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งในการ AFK นะครับคุณดูแล้วก็วิธีที่ผมใช้นะครับมันจะสามารถตกปลาได้ด้วยนะครับก็คือ AFK ตกปลาไปด้วยแล้วก็ AFK เอาของในอควาเรียมไปด้วยคือได้ 2 ต่อเลยก็ว่าได้ต่อไปจะเป็นตัวเบ็ดนะครับคุณดูตัวเบ็ดที่ผมแนะนำให้ใช้เนี่ยเราจะใช้เบ็ดเจ้าตัวนี้เลยนะครับชื่อว่า No Life Loss นะครับแล้วก็ Enchant ให้ติด Control นะครับคุณดูมันจะช่วยให้เราตกปลาได้ง่ายขึ้นนะเวลาเรา AFK ฟึบเนี่ยดูนะเราตกไปปุ๊บอย่างเงี้ยเราปล่อยไว้เลยก็ได้ไม่ต้องทำอะไรนะครับตัวปลามันก็จะตกให้เองเพราะว่าแผง control เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นะครับถือว่าเป็นเบ็ดที่ทำให้เรา AFK ได้ง่ายนะโอกาสตกได้ปลาเนี่ยค่อนข้างสูงส่วนถ้าถามว่าพี่ครับเราจะไป AFK เกาะไหนดีก็นี่ครับเดี๋ยวพาไปตัวเกาะเนี่ยมันจะสามารถเข้าได้ผ่านน้ำวนนะครับคุณดูเราต้องหาน้ำวนนะส่วนวิธีการหาน้ำวนเนี่ยก็ขี่ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอตรงไหนก็ตรงนั้นเลยครับเราลงไปได้นี่ไงเจอแล้วนี่น้ำวนมันจะเป็นแบบนี้เลยนะมันจะมีแสงขึ้นมาแบบนี้เลยก็ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่อุปกรณ์ดำน้ำให้เรียบร้อยนี่แล้วก็ใส่ตีนกบไปด้วยถ้ามีนะโอเคแล้วเราก็ดำลงไปเลย เราก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับคุณดูก็ให้ทำภารกิจปลดล็อกประตูอะไรให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้มันก็ไม่ยากมากนะครับก็ให้เราลงมาตกปลาตรงนี้นะครับเก็บ index ให้ครบนะครับคุณดูให้เราเก็บปลาตรงนี้ให้ครบนะครับส่วนปลาตัวนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากน้ำวนตรงเมื่อกี้เลยให้เราตกตรงหน้าน้ำวนก่อนนะพอตกได้ปลาตัวเมื่อกี้แล้วเนี่ยพอตกได้ปลาตัวนี้เสร็จปุ๊บก็ให้เราลงมาตกข้างล่างเก็บให้มันครบทุกอย่างนะครับแล้วก็เก็บกุญแจมาด้วยนะกุญแจเนี่ยก็สามารถตกได้ในทะเลนี้เลยหลังจากเราเก็บครบแล้วเนี่ยก็มาตรงนี้เลยครับคุณดูโดดขึ้นมาทางนี้ปึ๊บแล้วก็มาทำ quest กับเจ้าตัวนี้นะครับเพื่อที่จะปลดล็อกประตูนะพอปลดล็อกประตูเสร็จแล้วเนี่ยก็นี่ครับ เรามาบินตรงนี้เลยดีกว่านี่ขึ้นมาตรงจุดนี้ปึ๊บแล้วก็หันกลับไปแล้วก็บินข้ามไปเลยใครที่ยังไม่มีเครื่องร่อนนะครับก็สามารถกระโดดตรงนี้ได้นะมันไม่ยากมากเท่าไหร่แต่ผมไปเครื่องร่อนมันสะดวกกว่าไงปึ๊บลงมาตรงนี้ แล้วก็เดินตรงไปเลย เราจะเข้ามาถึง The Depth นะครับคุณดูอันนี้ยังไม่ถึงนะเราต้องไปต่ออีกเหมือนเดิมครับร่อนไปเลย ใช้เครื่องร่อนร่อนไปยาวๆครับ ตรงจุดที่เราจะไปฟาร์มเนี่ยมันอยู่ด้านขวาตรงนี้เลยนะ หาที่สูงๆนิดนึงแล้วก็กระโดดใส่เครื่องร่อนแล้วก็บินไปครับนี่ครับ ตรงที่เราจะเข้าคือตรงจุดนี้เลยก็ไปร่อนไปเรื่อยๆไม่ยากมากนะครับภารกิจในการปลดล็อกตรงนี้นะทำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ปลดได้แล้ว พอเรามาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับก็แนะนำให้กด save ไว้เลย <laughs> นี่เราจะฟาร์มอยู่ตรงนี้นะครับเราจะต้องอยู่ที่นี่ยาวๆจนกว่าจะเลเวล 1,000 นะครับคนดูนะจากนั้นเนี่ยให้เราโดดมาตามทางตรงนี้เลยนะอย่าตกน้ำนะครับถ้าตกน้ำเนี่ยเราต้องเริ่มโดดใหม่นะ โอเคมาครับนี่คือจุดที่เราจะฟาร์มปลาฟาร์มเวลนะครับแล้วก็ถ้ามีคนสงสัยว่าพี่ครับแล้วผมจะ AFK ฟาร์มยังไงอะพี่แบบไม่ต้องเปิดคอมไม่ต้องเปิดมือถือเอาไว้ให้มัน on ตลอด 24 ชั่วโมงอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเข้า Google ก่อนวิธี AFK นะครับให้เรามาที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า UgPhone ตรงนี้ไปได้เลยแล้วมันก็จะมีเว็บนี้ขึ้นมานะครับผมเป็นเว็บ UgPhone นะอันนี้เรากดล็อกอินเข้าไปตรงนี้เลยใครยังไม่ได้ล็อกอินนะครับใครยังไม่ได้สมัครก็มากดที่คำว่าฉันด้านขวาล่างตรงนี้นะครับเราเลือกได้เลยว่าเราจะเข้าสู่ระบบด้วยอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Apple Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์เราใช้ได้หมดเลยส่วนใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่นะครับเอาโค้ดตรงนี้ไปกรอกนะคุณก็จะได้เพชรฟรีมามันสามารถเอาไปแลกชั่วโมงใช้ฟรีได้นะครับคุณดูแล้วก็เอาไปเป็นส่วนลดในการซื้อชั่วโมงได้ด้วยโอเคเมื่อเราสมัครและล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะมาที่หน้านี้เลยนะครับต่อไปนะครับมาที่คำว่าซื้อตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่ก็จะมีให้ทดลองใช้ฟรีประมาณ4ชั่วโมงนะครับใครอยากลองทดลองก็จัดได้เลยนะครับคุณดูถ้ามันดีเนี่ยค่อยซื้อเวลานะครับด้านบนนี้เนี่ยมันคือแพ็กเกจความแรงของเครื่องเรานะครับก็จะมีตั้งแต่เครื่องแรงแบบไม่แรงมากไปจนถึงแบบแรงเทพๆเลยนะครับเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่CPU 3 Core Android 10 RAM 3 แล้วก็ ROM 30 กิกแล้วก็จะไปสุดที่ SVIP ตรงนี้นะครับ SVIP ตรงนี้เนี่ย CPU จะเป็น 8 Core Android 10 RAM 16 กิก ROM 200 กิกเลยบอกเลยว่าเกมใน Play Store อะไรเงี้ยเล่นได้หมดทุกเกมแน่นอนนะเพราะว่าเครื่องตัวนี้แรงมากแต่ถ้าถามผมนะครับว่าผมแนะนำแพ็กเกจตัวไหนเนี่ยผมจะแนะนำแพ็กเกจตัวนี้ครับ GVP คือใครแค่ใช้แบบปล่อย AFK อะไรเงี้ยแนะนำเป็น GVIP ก็พอนะครับ UVP ไม่แนะนำนะเพราะว่าแบบสเปคมันอาจจะต่ำไปหน่อยเวลาเล่นมันจะกระตุกครับแนะนำจริงๆว่าขั้นต่ำเนี่ยควรจะเป็น GVIP นะครับตัวนี้สเปค CPU ได้4 Core Android 10 RAM 4 ROM 64 ถือว่าเพียงพอในการเล่น Roblox นะฮะด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นระบบ Android นะผมแนะนำให้เลือกเป็น Android 10 นะส่วนเลือกแพ็กเกจตรงนี้เนี่ยจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะครับก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วก็เซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ที่ผมแนะนำให้ใช้ถ้าเซิร์ฟไทยของหมดนะครับก็ไปที่เซิร์ฟสิงคโปร์นี่เซิร์ฟสิงคโปร์ของค่อนข้างเหลือเฟือนะครับเซิร์ฟไทยอาจจะมีจำกัดหรือไม่ก็แบบคนเขาใช้เยอะเซิร์ฟไทยน่าจะใช้กันเยอะนะครับมันเลยแบบหมดเร็วเมื่อวานผมมาเนี่ยผมมาดูเนี่ยเซิร์ฟไทยยังมีอยู่นะแต่วันนี้หมดไปแล้วก็ถ้าเซิร์ฟไทยเต็มนะครับเลือกสิงคโปร์ไปเลยก็ได้ตัวนี้เนี่ยแพ็กเกจ1วันนะครับจะอยู่ที่ 1.29 ดอลลาร์นะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ นี่คูณ 30 เข้าไปก็ 38 บาทตีไปประมาณ 40 บาทนะครับคนดู ถ้าให้ผมแนะนำแบบคุ้มๆจริงๆนะ แนะนำเป็นซื้อแบบ 30 วันไปเลยก็จะเป็น 8.99 ดอลคูณ 30 ใช่ไหม ก็จะเท่ากับ 269 บาทต่อเดือนหาร 30 วันก็ตกวันละ 8.99 บาท ตีไป 10 บาท ตีไปวันละ 10 บาทนะครับ ถือว่าประหยัดได้เยอะเลย แล้วก็วิธีการเติมเงินนะครับ มาที่ตรงฉันตรงนี้นะ แล้วก็กดไปที่กระเป๋าเงินของฉันนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยแล้วจะเติมผ่านอะไร LINE Pay ก็มี True Money ก็มีเหมือนกันนะครับ พร้อมเพย์ก็มีธนาคารก็มีเหมือนกัน ใครมี True Wallet อยากใช้ True Wallet ก็เติมได้เหมือนกันครับ คือมีแบบครบๆ โอเค หลังจากที่เราซื้อมาแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่หน้าอุปกรณ์ตรงนี้ได้เลย เครื่องของเราเนี่ยก็จะมาอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นตัวบอกเวลานะว่าเราเหลือเวลาเท่าไหร่ ของผมเหลืออยู่ที่ 6 วันนะครับ ก็กดเข้าไปเลย ตอนแรกที่เราเช่าเครื่องมาเนี่ย มันจะยังไม่มี Roblox กับ Auto Click นะครับ ก็ให้เราไปที่ Game Center นะครับ เข้ามาตรงนี้ได้เลย แล้วก็นี่ครับคนดูโหลด Roblox ไปได้เลย โหลดติดตั้ง login ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมาที่ Tool Center ตรงนี้ครับ พิมพ์คำว่า Auto นะครับ มันจะมี Auto Click ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แนะนำเป็นตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้ใช้ง่ายดี ก็ให้เราทำการโหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเปิดขึ้นมาปุ๊บ ตอนแรกที่เราใช้งานเนี่ยมันจะมีให้กดอนุญาตนะครับ ก็กดอนุญาตตามที่แอปแนะนำนะ หลังจากนั้นกด Start Service มันก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ต่อไปก็ให้เราเข้า Roblox ได้เลย เราจะเล่นแบบไหนก็เลือกเอา แต่วันนี้ผมจะมาสอน AFK แบบ Fisch นะ ฟาร์มเลเวล ฟาร์มเงินใครมีเซิร์ฟ V ก็เข้าไปในเซิร์ฟ V นะครับ ก็กดเข้าไปอย่างนี้เลย โอเค นี่ผมเข้ามาแล้วนะครับ เล่นในคอมเนี่ยมันค่อนข้างยาก ผมแนะนำว่าให้ไปเล่นในมือถือดีกว่านะครับ เพราะว่าในคอมเนี่ยมันไม่มีระบบ emulator นะครับ กดบินไปนะครับ ค่อยๆไป <laughs> ค่อยๆไปนะคุณดู เพราะว่าแบบมันเล่นยากนิดนึงกดกระโดดฟึบแล้วก็บินมาทางนี้ ประมาณนี้ แล้วก็กระโดดฟึบแล้วก็ไป เฮ้ยกางปีก แล้วก็ล่อนไป โอเค โอ้โหทุลักทุเลเหลือเกิน ขึ้นมาแล้ว โอ้โห กว่าจะขึ้นมาได้นะครับคุณดูนะ แนะนำว่าให้ทำในมือถือนะครับ เวลาผมใช้เนี่ย ผมก็ทำในมือถือเหมือนกัน คือเราสามารถทำได้ทั้งในคอม ในมือถือ Android แล้วก็ใน iOS iPad อะไรเงี้ย ใช้ได้หมดเลยนะครับ พอเรามาถึงตรงจุดนี้แล้วเนี่ย ก็ให้เราเตรียมเบ็ดเอาไว้นะครับ ใครมีปลาในอควาเรียมใส่ไว้ให้เต็มเลยนะครับ ปลดล็อกให้ได้เยอะที่สุดนะ คือถ้าตาม stat เนี่ยของผมปล่อยไว้ประมาณวันกว่าๆถึง 2 วันเนี่ยก็เลเวลตันแล้วนะครับ ถือว่าไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยก็แค่แบบปล่อย AFK ไว้แล้วเราก็เข้ามาเช็คเป็นรอบๆอะไรเงี้ยส่วนวิธีการปล่อยตกปลานะครับเราจะต้อง set macro นิดนึงนะครับไม่ยากมากไม่ยากมากก็ให้เรากดไปที่ตรงนี้ มันจะมีปุ่มวงกลมตรงนี้นะครับมันก็คือกดอัดการเคลื่อนไหวนะครับว่าเราจะทำอะไรบนหน้าจอบ้างนะกดไปเลยฟึบนี่ฮะแล้วก็ให้กดค้างนิดนึงแล้วก็ปล่อยฟึบนี่เห็นไหมมันจะเป็นการโยนเบ็ดนะครับคนดูนี่พอเบ็ดติดปุ๊บก็จะจบแบบนี้เลยนะครับ ให้เราทำประมาณ 1-2 ครั้งก็ได้แบบนี้ ได้ปลามาแล้ว จากนั้นปุ๊บเราก็กดอีกรอบนึงปุ๊บแล้วก็ปล่อย ประมาณนี้ นี่มันก็จะติดปลาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลย แล้วก็กด stop นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้น กด save ตรงจุดนี้ให้เราเลือกเป็น infinity loop นะครับ ก็คือให้มันทำวน loop อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ กดตรงนี้ไปได้เลย จากนั้นเราก็จะได้ตัวนี้มานะไม่ต้องไป setting อะไรนะ กด replay ไปเลยนะครับ นี่มันก็จะเล่นให้เราแบบนี้เลยคนดู แล้วเราก็ปล่อยไปอย่างเงี้ย24 ชั่วโมงเลยนะครับ นี่เห็นไหมได้แล้ว ต่อไปก็เป็นรอบที่ 2 ที่เราเซตไว้ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยคนดู ก็จะมีได้ปลาบ้าง ไม่ได้ปลาบ้างสลับกันไปนะ เพราะว่าไม่มีคนมาคุมตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่โดนแบน 100%ด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มีการใช้โปรใด ๆ อะไรทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการโดนแบนนะครับ ไม่โดนแน่นอน จากนั้นก็ปิดเว็บนะครับ กดกากบาทเว็บทิ้งไปเลยก็ได้นะนี่ ทีนี้เราก็จะปิดคอมไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำได้หมดเลย แล้วก็เวลาเราเช็คนะเราสามารถเช็คผ่านมือถือได้ผ่านคอมได้เช็คอะไรก็ได้ขอแค่มันมีเน็ตให้เราเข้าไปเช็คอ่ะสมมุติว่าเราปล่อยไว้ประมาณสัก 2 วันแล้วเราอยากจะเข้าไปเช็คนะครับก็พิมพ์คำว่านี่ UgPhone ตรงนี้ไปได้เลย กด login เหมือนเดิมนะครับนี่ก็จะเข้ามาที่รหัสของเรานะครับประมาณนี้เลยนะ แล้วเราก็กดเข้าไปเช็คดูครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครเราฟาร์มถึงไหนแล้วนี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยคนดู ก็ตอนนี้กำลังตกปลาอยู่นะนี่ก็ได้ปลามาเรื่อยๆนะครับเลเวล EXP ก็ได้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ โอเค เทคนิคในการปล่อย AFK ฟาร์มเวลฟาร์มเงินของผมเนี่ยก็มีประมาณนี้เลยนะครับคนดู อันนี้แบบผมใช้จริงๆเลยนะ คือผมขี้เกียจมานั่งตกมานั่งคุมหน้าจอคอม แล้วก็ขี้เกียจเปิดคอมมาไว้นานๆผมก็เลยใช้ UgPhone ในการ AFK ไม่ใช่แค่แบบนี้นะ map อื่นก็ใช้ Plants ปะทะซอมบี้ เอ้ยไม่ใช่ Plants ปะทะซอมบี้ Plants ปะทะ Brainrot นะครับ Steal a Brainrot ก็มีใช้ด้วย Grow a Garden ผมก็ใช้เหมือนกัน เอาง่ายๆเกมไหน AFK เนี่ยใช้ UgPhone ในการทำเนี่ยดีที่สุดแล้ว เพราะเราไม่ต้องเปิดคอมไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่ต้องคอยอยู่หน้าจอตลอดเวลาเรา set macro ไว้แล้วเราก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ยาวๆเลย อ่ะก็ประมาณนี้ใครอยากให้ผมสอน AFK map ไหนเนี่ยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าเป็น map ที่ผมรู้จักและเล่นเป็นเนี่ยเดี๋ยวผมไปทำคลิปสอนวิธีการ AFK นะครับคลิปนี้ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ขอฝาก UgPhone ไว้ในอ้อมกอดคนดูด้วยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วนะคนดูนะไปเจอกันคลิปหน้าจุ๊บๆ